สวัสดีครับผมเช้านี้ก็วันเสาร์นะใช่ป่ะ กับ Honda Jazz นะ วางเครื่องเสร็จแล้ว2วันแล้วนะครับ วางเสร็จไป2วันแล้ว ก็คันนี้จะเป็นเครื่องตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น Honda ของ ญี่ปุ่นก็จะเป็น Honda Fit นะครับ บ้านเราก็จะเป็น Honda Jazz เนาะ นะครับถ้า Airwave มันก็จะอีกตัวหนึ่งนะถ้าเมืองนอก อันนี้วางเครื่องไปแล้วเดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยน แท่นเครื่องใหม่นะครับ แท่นเครื่องก็จะเป็นของแท้เนาะ3ลูก ก็เปลี่ยนไม่ยากเปลี่ยนไม่นานหรอกแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังให้ลูกค้านะครับ ไฟหน้าเอาไปทำมาแล้ว ไฟหน้าไปทำมาใหม่นะครับไปขัดสีชวีวันมาใหม่ ที่จะบอกว่าคันนี้เป็น เครื่องบล็อกตรงรุ่น เพราะอะไรสายไฟก็คือใช้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยกล่องก็ใบใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เครื่องเก่าอยู่นี่นะครับ เครื่องตัวเก่าอยู่นี่นะ ก็คือเทิร์นลูกค้าไว้นะครับ สายไฟเห็นไหมสายไฟเก่านะครับอันนี้สายไฟชุดเก่านะครับเนี่ย สายไฟชุดเก่า ก็ มันจะต่างกันตรงที่ปลั๊ก ในตัวรถนะครับปลั๊กกล่องในตัวรถ แต่ปลั๊กนี้เหมือนกันนะปลั๊กนี้เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งลายสายไฟ เหมือนกันเลย เพราะว่าเวลาผมไปซื้อเครื่องก็จะถ่ายรูปพวกสายไฟเราอะไรเอาไว้นะ ถ้าคือว่าถ้ามันใช้ของบล็อกเดิมได้ มันก็จะ save เงินเรื่องการดัดแปลงนะครับเยอะ ถึงจะมันเป็นเครื่อง รุ่นเก่าถึงมันจะเป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่อย่างน้อยมันก็เป็น VTEC แล้วก็ เครื่องญี่ปุ่นส่วนมาก ถ้าเจอของดีก็ดีเลยนะครับสภาพสวยๆก็สวยเลยก็เอามาใช้บ้านเราก็ได้อีกนานนะครับ คือดูแลพวกระบบน้ำน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ก็ดูแลให้ดีๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันเกียร์ CVT นะ ของ Honda โดยตรงเลยนะครับน้ำยาหม้อน้ำก็ของ Honda น้ำมันเครื่องก็เป็นเชลสังเคราะห์นะครับ เชล 5W 40 30 นี่แหละสังเคราะห์ แล้วก็ ก่อนเติมก็ flushing เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวเก่านะครับ เครื่องตัวเก่าเดิมเขา สับสายไฟ สลับสายไฟที่ปลั๊กหน้ากล่อง body ในตัวรถนะ อย่างตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีแค่3ปลั๊กใช่ไหม จริงๆกล่องมันมี4ปลั๊กนะแต่ตัวเครื่องเนี่ยมีแค่3ปลั๊ก ไอ้ปลั๊กที่4เนี่ยมันจะอยู่ในตัวรถนะครับ ก็มีการแค่สลับสายไฟไม่กี่เส้นนะครับ ก็สตาร์ทติดกับกล่องใบใหม่นะครับ กล่องใบใหม่ก็คือมันจะดีกว่า กล่องใบเดิมมันก็อย่างใช้มา 200,000 โลแล้วก็ มันก็อาจจะเริ่ม อ่อนล้าถอยหลังลงไป <laughs> นะครับ เพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์ตรงรุ่นนะเกียร์แบบเดียวกันนะครับรหัสเดียวกัน เป็นเกียร์ก็คือตรง L15 เลยก็คือเครื่องเกียร์ เป็นบล็อกตรงเลยนะครับ มาถึงก็ ถ้าเราเสียบปลั๊กกล่องเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดถ้าไม่มีการสลับสายไฟนะครับมันจะสตาร์ทไม่ติด ไฟเครื่องโชว์ทำงาน แล้วก็ตัด ไฟเครื่องดับเหมือนกันนะไฟรูปเครื่องโชว์แล้วก็ตัดดับเหมือนกันแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับกล่องใบใหม่ อย่างเงี้ย มันก็โชว์ปุ๊บแล้วมันก็ดับไป อย่างอื่นก็ปกติหมดนะแต่มันจะสตาร์ทไม่ติด เราต้องมาสลับสายไฟนะครับสลับสายไฟในตัวรถเนี่ยให้เข้ากับกล่องใบใหม่ นะครับเพราะว่าผมก็จดเอาไว้ใน คู่มือ wiring นะครับเพราะรุ่นนี้ จาก IDSI 8 หัวเทียนเนี่ยแล้วก็มาวางเป็น VTEC นะครับ แล้วก็จาก VTEC ก็จะข้ามไป iVTEC ถ้าจะข้ามไป iVTEC เนี่ย ถ้าไม่อยากสับฝาหน้า ไม่อยากสลับเกียร์นะครับ อยากใช้เป็น VTEC iVTEC เต็มตัวเลยก็คือ แปลงแท่นนะครับ แปลงแท่นเครื่อง นะครับวางเป็นแท่นเครื่องของ VTEC นะครับ แต่ก็คือขั้นตอนก็จะเยอะแต่ เวลาทำไปแล้วก็จะคือจบทีเดียวเลยนะครับเป็น iVTEC ไปเลยนะครับแท่นก็แค่ว่าต้องมาสร้างแท่นเครื่องใหม่เนาะ นะครับ ก็คือจะใช้เป็นแท่นเครื่องของ iVTEC เลย ก็จะมาสร้างตรง เฟรมนะครับแชสซีซ้ายฝา แล้วก็ตรงคานหลังเนี่ย ก็คือจะสร้างให้เหมือนเป็น GE เลยแล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนแท่นเครื่องมันก็จะเอาของ Jazz GE มาใส่ได้เลยนะครับ มันก็เป็นงานดัดแปลงนะ แต่ก็คือทำยังไงให้แบบใช้ได้นานๆนะครับแต่คันนี้ ที่ผมแนะนำให้ใช้ ตรงรุ่นเพราะว่า ไปเจอเครื่องตัวนี้มันสวยนะครับ ก็เลยยังอยากให้ใช้ตรงรุ่นแล้วก็ เอา ค่าใช้จ่ายงานดัดแปลงตรงนั้นนะครับ มาทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะนะครับ กว่ามันจะเสียก็อีกนานนะครับ กว่ามันจะเสีย แล้วยิ่ง ไอ้รุ่นนี้นะเนี่ย ส่วนมาก Honda รุ่นเก่านะครับนี่ถ้าเป็นวิทยุเดิมเนี่ย มันจะมีโค้ดนะครับโค้ดรหัสวิทยุ นะครับถอดขั้วแบตเมื่อไหร่ก็ต้องป้อนโค้ด ถ้าไม่มีคู่มือไม่มีเลขฝังไม่มีเลขซ่อนเลขโค้ดวิทยุซ่อนอยู่ในตามนี้นะ คุณเปิดวิทยุยังไงก็ไม่ติด <laughs> เนี่ยมันอย่างนี้แหละเดี๋ยวสตาร์ทกันนะครับ สตาร์ทแล้วแต่คือตอนนี้ปัญหาก็คือ แท่นเครื่องมันสะท้านนะ ก็คุยเจ้าของแล้วก็คือพี่จะเอานุ่มๆนิ่มๆเลยก็ เปลี่ยนแท่นเครื่องดีกว่าก็จะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับแท่นเครื่องใหม่แท้เลยนะเป็นของใหม่แท้เปลี่ยนไม่นานแล้วแท่นเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ อันนี้เปิดก็ติดแล้ว FM ปิดนะครับแต่ถ้าถอดขั้วแบตเมื่อไหร่ก็ให้ป้อนโค้ดเลยนะ ใช้ป้อนโค้ดคันนี้ดีที่ว่ามีคู่มือนะ มีคู่มือแล้วก็จะมีรหัสโค้ดวิทยุนะครับ ผมก็จะเขียนเอาไว้ต่างหากถ้าเกิดวันหนึ่งอนาคตมันเสียนะแบบโค้ดหายนะ นี่ผมเขียนไว้นี่นะครับ เขียนเอาไว้นะครับ อยู่ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็อยู่ที่ฝาอันนี้อันหนึ่ง ผมเขียนเอาไว้เลยโค้ดวิทยุนะครับถ้ายังใช้ของเดิมอยู่นี่นะครับ โค้ดวิทยุ เขียนไว้อย่างนี้เลยเผื่อ เราไม่ต้องไปหาดูในคู่มือก็ได้นะครับถ้าคันไหนเป็นยังวิทยุเดิมๆอยู่เนาะบางคนวิทยุเดิม เขาก็ไม่อยากใช้แล้วก็ถอดออกนะครับเขาก็เปลี่ยนวิทยุใหม่ใส่จอ Android เข้าไป นะครับ เบื่อเข้าศูนย์ไปขอรหัสใหม่นะครับ แต่คันนี้เขามีคู่มือเขามีรหัสอยู่แล้ว สมัยก่อนมันจะซ่อนอยู่ที่เก๊ะจุดบุหรี่บ้างอะไรนะฮะถ้าเป็นรุ่นเก่าซีวิกเนี่ย เก๊ะจุดบุหรี่เก๊ะขี้เขี่ยบุหรี่ ดึงเก๊ะมามันจะมีรหัสวิทยุอยู่นะสมัยก่อนถ้าเป็น Honda พวก Civic ไอ้พวก ตระกูล ตัวเก่านะครับ ดึงเก๊ะวิทยุ นะครับดึงเก๊ะที่เขี่ยบุหรี่มาก็จะอยู่ตรงนั้นเลย แต่รุ่นนี้บางคันก็อยู่นี่นะบางรุ่นเนี้ยพวก Honda เนี่ยบางทีก็เป็นสติกเกอร์แปะไว้นะครับรหัสวิทยุแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะหายาก อาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้นะครับ อาจจะเขียนเอาไว้แบบแปะไว้ด้านข้างเงี้ย รหัสวิทยุนะครับ เราก็ไม่รู้บางทีก็อยู่กับเก๊ะไอ้นู่น ก็ไม่รู้ก็แปะไว้ตรงไหนบ้างใครก็จะไปขยันหา หรือไม่ก็ต้องถอดวิทยุแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่ด้านหลังหรือเปล่านะด้านหลังวิทยุเนี่ย ที่หลังวิทยุมันเนี่ย ที่ว่าเป็นล็อตการผลิตเป็นของบริษัทนะครับที่ผลิตวิทยุ ไม่รู้ว่ามีโค้ดอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีก็ดีไหม <coughs> พวกนี้ไม่มีเลยนะครับไม่ได้แปะไว้ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแท่นเครื่อง อย่างอื่นก็เสร็จหมดแล้วนะครับ พวกไอ้ที่ว่าเก๊ะไอ้เสียงมันดังๆก็แก๊กก็ ไล่ไขดูแล้ว ไม่งั้นก็ถ้ายังไม่หายก็ต้องเนี่ยต้องยกคอนโซลออกมา รื้อประกอบใหม่เพราะว่าเขาเคยรื้อทำน่าจะทำแอร์มาหรือเปล่า นะครับ รื้อประกอบใหม่ รอบเปิดแอร์มับ เครื่องก็ชดเชยรอบให้นะครับกล่องใบใหม่นะคันนี้นะ กล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่นี่นะครับ กล่องใบใหม่ สับสายไฟไม่กี่เส้นก็สตาร์ทใช้ได้นะครับ ถ้าเป็น IDSI นะ เพราะว่ากล่องพวกนี้กล่องที่ใบใหม่เนี่ย เราจะต้องสลับ พ่วงกับ สัญญาณ EPS ก็คือสัญญาณพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เอาสัญญาณพวงมาลัยเนี่ยไปพ่วงกับสัญญาณ speed นะครับ ถ้าไม่งั้นเกียร์มันไม่เปลี่ยนให้นะ เราใส่ต่อให้เราใส่แล้วสตาร์ทติดเวลาวิ่งไปเนี่ยเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ากล่องญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็น ABS มันจะมี ABS นะครับ อย่างกล่องบ้านเราไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มี ABS นะ ก็เลยต้องมีการสลับสายไฟแล้วก็พ่วงสายไฟนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำเนี่ย ไอ้รถไม่มี ABS เว้ยวางเครื่อง VTEC เข้าไปจาก8หัวเทียนวางเป็น4หัวเทียนเป็น VTEC เนี่ยเป็น L15 VTEC เนี่ย ข้ามจาก8หัวเทียนมาเป็น4หัวเทียนธรรมดาเงี้ย ใส่ไปปุ๊บ ต่อกล่องปั๊บวิ่งไปแม่งเกียร์ไม่เปลี่ยน <laughs> คือมันต้องการสัญญาณความเร็วของตัวรถ แต่เราจะเอาสัญญาณความเร็วจากไหนมาหลอกนะครับ ก็เลยต้องดึงจาก เพราะเราไม่อยากไปหาสายไฟเยอะก็ต้องดึงสัญญาณจากจุดใดจุดหนึ่งเอามาต่อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้เนาะ อย่างเราถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราโทรไปถามคนนู้นโทรไปถามอู่เนี้ยที่เขาทำ Honda เนี่ย แต่ไม่รู้จักเขาหรอก ไม่มีใครเขาบอกหรอกครับนะไม่มีใครเขาบอกหรอกว่าต่อสายไฟแค่ไม่กี่เส้นเองแล้วเกียร์ก็เปลี่ยนครบโดยที่ว่าไม่ต้องใช้ ABS เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครบอกผมโทรไปหาใครก็เหมือนเพื่อนช่างเนี่ยที่โทรกันมาถามผมเนี่ย มันไม่มีใครบอกนะ จนผมว่าเป็นอาทิตย์น่ะกว่าจะได้ส่งรถเพราะไอ้สายไฟไม่กี่เส้นเอง กว่าจะได้ส่งรถเนี่ยให้เกียร์มันเปลี่ยนได้ ทีเนี้ยเราก็รู้เลยแล้วว่ามันไม่มีใครมาบอกเราง่ายๆหรอก นะครับแต่เวลาใครโทรมาถามผมเนี่ยผมก็ปรึกษาได้นะอะไรได้แต่ผมก็ไม่ได้เก่งที่ว่า เก่งกว่าใครๆหรือว่าต้องไปเทียบอะไรกับใครเขาเนาะ เราก็อยู่ในระดับ limit ที่ ผมอะทำได้นะครับ เราก็เรียนรู้ไปเราก็ศึกษาไป คือเวลา เราทำอะไรเนี่ยถ้า เราไม่ใฝ่คว้าหาความรู้ไม่ อะไรเขาเรียกอะไร ไม่สู้กับงานนะไม่สู้กับสิ่งที่เราเจอเนี่ย มันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ มันจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย คันนี้ก็คือ ทำเองอะไรได้หมดแล้วก็คือแบบระบบพวก Honda เนี่ยเมื่อก่อน ผมก็ทำ Honda มานะแต่ไม่ได้ลึกขนาดนั้นเทคนิคพิเศษจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆไม่ได้ลึก แต่ก็ต้องมาเรียนรู้เอาเองนะครับเหมือนกับว่ารถพวกเนี้ย รถแจ๊สเนี่ย GD เนี่ย มีกี่รุ่น body มีกี่ตัวนะครับเมืองนอกเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับยังไงของญี่ปุ่นมันล้ำกว่าบ้านเราอยู่แล้วรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นธรรมดา ถ้ามันมี ABS มันก็ไม่ยากนะครับ รุ่นนี้ไม่มี ABS เราต้องใช้สัญญาณ จากตัวเกียร์นะครับ <coughs> ขึ้นหน้าจอเนี่ยแล้วก็ลงมาแต่ ไม่ต้องไปยุ่งไอ้พวกนี้เลยแค่ไปยุ่งกับสายไฟแค่ตรงนั้นพอจบ กล่องใบใหม่ก็สตาร์ทติด เนี่ยกล่องเนี้ยกล่องใบใหม่เนี่ยลองเครื่องที่เซียงกงอ่ะเขายังสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเขาก็เอากล่องของเขานะครับเอากล่องทางร้านมาสตาร์ทให้เราดูเฉยๆแต่กล่องเนี่ยมันไม่ได้เสียนะก็เอามาสตาร์ทคันนี้ก็สตาร์ทติดเลยนะครับแค่สลับสายไฟ ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้นะครับ พอดีของผมเนี่ยก็คือมันพยายามฝืนตัวเองให้ทำเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ถ้าเราทำระบบไฟไม่ได้ รถรุ่นใหม่ๆเราก็จะเช็คไม่เป็นเลย เราไม่รู้แม้กระทั่งรีเลย์แม่งทำงานแบบไหนรีเลย์มีกี่แบบฟิวส์มีกี่แบบ นะครับ แค่รีเลย์เนี่ยหน้าตาเหมือนกันมันก็ทำงานไม่เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่ารีเลย์สองหน้าหน้าเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือน Honda Civic Dimension นะ Civic Dimension เนี่ยเวลาเราสมมุติว่าเครื่อง D17 เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่เก่าญี่ปุ่น คือ D17 มันจะมี อย่างเงี้ย D ใช่ไหม D3 นะครับแล้วก็2แล้วก็ L หรือเปล่านะ ก็คือมี D3 ด้วยนะครับแต่ D3 ก็คือบ้านเราเนี่ยก็เหมือนเป็น overdrive นะครับ มันจะวิ่งแค่3เกียร์สมมุติ4เกียร์มันจะวิ่งแค่3เกียร์ แต่เครื่องญี่ปุ่นเนี่ย มันก็มี 4 เกียร์เหมือนกัน แต่มันไม่มี D3 มันจะมีอะไรรู้ไหมมันจะมีสวิตช์ overdrive แยกต่างหาก สังเกตนะครับ เหมือนพวก Honda Odyssey อะ Odyssey ที่เกียร์มือตรงเนี้ยมันจะมีปุ่ม overdrive นะครับ OD เนี่ย overdrive ก็คือกดไปปุ๊บ มันจะวิ่งแค่ 3 เกียร์นะครับ เพื่อให้เราลากรอบมันจะวิ่งใน 3 เกียร์แบบขึ้นที่สูงขึ้นเรื่อยอะไรเงี้ย พอเรากด overdrive ปิดมันก็วิ่งใน 4 เกียร์ พอเราสมมุติเราวางเครื่องใหม่นะครับ วางเครื่องใหม่ มันก็จะเป็นเครื่องที่ไม่มี D3 เนาะ มันจะคันเกียร์ตำแหน่งคันเกียร์มันก็จะข้ามๆไปนิดนึง ผมก็จะเดินสวิตช์ overdrive เอาไว้ต่างหากนะครับ จะเดินสวิตช์ overdrive ไว้ที่คันเกียร์เอาไว้ให้เปิดเล่นนะครับ มันก็จะเข้าระบบ มันจะตรงเป๊ะเลย มันก็จะมีเหมือน D3 นี่แหละ แต่เกียร์มันอะตำแหน่งเกียร์มันอะล็อกมันไม่มีเหมือน D3 นะครับ ถ้าเราจะให้เหมือนมี D3 เราก็ต้องสับไส้ในของเกียร์เอานะครับ หรือว่าเอาเกียร์ไปซ่อมนะสำหรับพวก Dimension เครื่อง D17 นะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องสนใจแล้ว วางข้ามสายพันธุ์กันหมดแล้ว ทุกวันนี้จะไปพวก K พวกตระกูล R กันหมดแล้ว จาก L นี่ข้ามไป R แล้ว อย่าง L เนี่ย LIV Tech เนี่ยเครื่องไม่แพงนะครับ เครื่องถูกกว่าไอตัวนี้นะ เครื่องถูกกว่าไอตัว VTech อีกนะครับ ถูกกว่าแต่มันถูกกว่าไม่เยอะ แต่มันก็จะมาชดเชยเรื่องการดัดแปลงนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ต้องทุกอย่างนะต้องเรียนรู้นะครับ ก็ผมก็ทำได้นะครับ ถ้าอย่างแต่ก็คือไม่ได้อยู่ในสายตานะครับ ของบุคคลที่กลุ่มที่เขาใช้ Honda กัน เขาก็จะไปตามอู่ร้านดังๆ อู่ใหญ่ๆ หรือว่าทุกวันนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นซะเยอะนะที่เขาทำเขาซ่อม Honda กันนะครับ เพราะว่าอย่างวัยรุ่นเขาอย่างเขาเล่นรถกันมา ก็ Honda ก็อยู่ในกลุ่มนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ว่ากำลังฮิตกัน จะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็วัยรุ่นกำลังฮิต อย่างรุ่นผมนี่ มันเล่นมาจนเบื่อแล้ว ผมเห็นผมก็ยืน ผมก็เฮ้อถอนหายใจนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมก็มีมาหมดแล้วนะครับ 4 ประตู 3 ประตู มีมาหมดแล้ว ตัวเก่าไม่รู้อะตั้งแต่เตารีดอะไรเนี่ยนะก็มีมาหมดแล้ว พอมันเห็นแล้วมันเบื่อนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปเขาเรียกอะไร แบบเส้นเลือดแบบเขาเรียกอะไรสมองมันแบบว่าเห็นแล้วพองโตอะไรประมาณเนี้ยแต่เห็นแล้วมันสวยอะนะครับ เห็นแล้วมันสวยดี เพราะว่าทุกวันนี้มันแต่งรถง่าย ไม่เหมือนสมัยก่อนโอ้โหแม่งกว่าจะทำอะไรได้แต่ละอย่างโคตรยาก แล้วมันก็ต้องเน้นเป็นญี่ปุ่นด้วยนะอันไหนไม่มีโลโก้มูเก้นนี่นะครับ โอ้ยากนะครับ <laughs> กล่องก็มูเก้นนะเคยเห็นไหมกล่องอะกล่องลอมอะครับ ไอตัว IC อ่ะหลายๆขานะครับ แม่งถอดเปลี่ยนได้ สมัยก่อนนะ มันถอดเปลี่ยนได้ คือเขาเอาไปจูนในคอมมาเสร็จแล้วก็มาเสียบเข้ากล่อง เสียบเสียบเลยไม่ต้องบัดกรีแบบเสียบปุ๊บลงไปเลยนะครับ เบอร์นี้ไม่ใช่เอาออกเว้ยเอาเบอร์ใหม่ใส่ฟึบกล่องมูเก้นนะครับ พอตอนหลังมาก็เอากล่องเดิมเลยแหละมาแปลงนะครับ แปลงใส่ขา เพื่อจะเสียบ IC ตัวเนี้ย หรือว่าชิปเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้แหละแม่งมีเป็นแบบบางคนแม่งใส่มาเป็นกล่องเลย เลือกมีเบอร์เอาเลือกเสียบเอาเลยนะครับ แล้วก็ กว่าจะทำอะไรได้กว่าจะจูนอะไรได้ก็โอ้เยอะหลายขั้นตอน นะครับ มีแต่เดินเซียงกงกันทั้งนั้นแหละนะ หาแต่อะไรเก่าญี่ปุ่นกันสมัยก่อน กล่องใบละ 2-3 หมื่นนี่สมัยก่อนเนี่ยแม่งก็โคตรรวยแล้วใครมี <laughs> นะใบหนึ่ง30,000เงี้ยสมัยแบบ20กว่าปีอะนะครับ20กว่าปี30ปีอะไรเงี้ย30ปีอะนะครับ มีกล่องมูเก้น มีกล่องนิสโม่นะนิสสันน่ะนิสโม่นะครับ ถ้าเป็น Honda มันจะมีมูเก้นกับอะไรวะ2ตัวนะครับสองยี่ห้อนี้แหละนะครับแจ๊ส Honda เนี่ยตระกูล Honda จะมีโมเก้นกับ อะไรวะ แล้วก็ถ้าเป็น Toyota ก็เป็นพวก TRD นะครับ HKS อะไรพวกนี้นะครับ HKS นี่ก็ทำอะไร ทำของซิ่งเยอะนะครับ นิสสันก็จะเป็นนิสโม่นะครับเป็นนิสโม่ โอเคนะครับพร่ำนอกเรื่องมาแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ